จริงๆเขาก็เปิดมาให้โหลดลองเล่นสักระยะแล้วนะครับสำหรับ demo ของ Forspoken บน PlayStation ห้า นะ จะออกประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม ก็ลุงแมวไม่น่าไปโหลดมาเล่นเลยนะ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ก็คิดว่าอ่ะไหนลองดูสักหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้างนะ พอเล่นไปเล่นมานะครับ ก็เกิดความลังเลขนาดใหญ่เลยนะ Console Exclusive นะครับ เป็น PlayStation ห้า Exclusive น่าจะแป๊บหนึ่งแหละ เดี๋ยวสักพักก็คงไปลงที่อื่นนะ แต่ว่าณจุดนี้นะครับ ยังเป็น Exclusive อยู่นะครับ แล้วก็แต่ถ้าใครมี พี ซี ก็ซื้อบน พี ซี ได้นะ เท่าที่ลุงแมวดูแวบๆนะครับ บน PlayStation ห้า เนี่ย สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าหลังจากที่ได้ลองเล่นน่ะ ก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ถึงขนาดประทับใจแบบสุดขีดนะ แต่ว่าเล่นสนุกเล่นเพลินติดเลยนะครับผม แล้วก็รู้สึกว่าอยากเล่นอีกนะ อยากเล่นอีก เล่นจนจบ demo เลยนะ ในแบบการนั่งครั้งเดียวนะครับ ประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะ น่าจะเกือบๆชั่วโมงนะครับ แต่ว่าเพลินมากนะ สิ่งที่ทำให้เพลินสุดๆอะ ตอนแรกเนี่ยนึกถึง Elden Ring ในแง่ของแบบโลกที่มันกว้างใหญ่นะ แล้วก็ landscape คล้ายๆกัน ตัวกราฟิกอะอาจจะไม่ได้สวยมากนะครับ ลุงแมวเปิดเล่นนะ เป็นโหมด เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เขารองรับโหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะ เกมนี้นะ เกมนี้เนี่ยกราฟิกอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่านั่นอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็อีกอันนึงตอนแรกที่เริ่มเล่นน่ะ นึกถึง Devil May Cry นะ ก็คือมันจะเป็นแบบการลองกด combo นะครับ action แล้วพอเราต่อสู้เสร็จอะมีเกรดให้ด้วยนะ A B C D นะครับ เราต่อสู้กับศัตรูเนี่ย มันดีแค่ไหนนะ มีเกรดให้เรียบร้อยในการต่อสู้แต่ละครั้งนะครับ ลุงแมวก็นั่งเล่นไปสักพักอะ ลุงแมวไม่ได้นึกถึงน้องเอลอยเท่าไหร่ฮะ ลุงแมวนึกถึงกลไกการต่อสู้เขาอะ ลุงแมวนึกถึง สไปเดอร์แมน คือมันจะมี ถ้าเล่นไปเรื่อยๆนะ มันจะมีความเป็นแบบ combo แบบสะใจมากนะ ต่อเนื่องกันนะครับ แบบว่าเอาตัวพุ่งชน เอา ไม่รู้เรียกดาบหรือเปล่านะ ดาบเพลิงฟันนะ แล้วก็เล่นต่อเนื่องกันแบบไม่หยุดอย่างเงี้ย เพราะว่าพอเล่นไปอีกสักพักอ่ะ ก็เริ่มนึกถึง Xenoblade Chronicles ภาคสาม นึกถึงเลยนะ รู้สึกได้เลยว่า เออ มันเหมือน Xenoblade นี่นะ คือดูหน้าตามันอ่ะ มันจะอารมณ์คล้ายๆแบบเป็น Open World แบบ เหมือนของฝรั่งใช่ไหม แต่พอเล่นไปสักพักอ่ะ ลุงแมวว่ามันมีความเป็น Xenoblade เยอะมาก คือไปถึงปุ๊บเนาะ ก็จะไปเจอศัตรูเป็นกลุ่มๆ แล้วเราก็บวกอ่ะ แต่บวกกันแบบรัวปุ่มนะครับ คือไม่ได้ยากนะ แต่ว่า เป็นการบวกอารมณ์แบบ เจ อาร์ พี จี มากกว่า แต่มันจะแบบเป็น action แบบ DMC อ่ะ อืม ประมาณนั้นนะ แล้วก็มี element ของพวก Open World แบบ Assassin's Creed อ่ะ แบบเปิดแผนที่เนาะ ดู เอ่อ มีกิจกรรมย่อยต่างๆให้ทำนะครับ ซึ่งเล่นแล้วก็เพลินทีเดียวเลยนะ เพลินทีเดียวเลยนะครับ ก็รู้สึกว่า โอ้ ประทับใจนะ รู้สึกสนุกนะครับ แล้วก็ตอนสุดท้ายอ่ะเขาจะมีเหมือนฉากแถมมามีบอสตัวเบ้อเร่อเลยนะ ออกมาให้สู้นะครับ น่าจะสนุกดี น่าจะเป็นเกมหนึ่งที่เล่นแล้วแบบต่อเนื่องเลยอ่ะ เล่นเพลินนะ เล่นไปได้เรื่อยๆนะครับผม ภาษาไทย เอ่อ ณ จุดนี้ก็ ก็พอไหวนะ แต่ว่าบางทีก็อ่านไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ยังไม่ได้ลองภาษาอังกฤษดูนะ ว่าถ้าเกิดเปิดภาษาอังกฤษแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง อาจจะเพราะเป็นภาษาเฉพาะบางอย่างมั้ง อันนี้หมายถึงตอนคุยกันไม่ได้มีปัญหานะ แต่ว่าตอนคำอธิบายบางอย่างในเชิง เอ่อ เมนูหรือว่า พวกเวทมนต์อะไรเงี้ย บางทีลุงแมวอ่านก็งงๆนะ แต่ว่าลุงแมวก็อ่านแบบเร็วๆ ก็ไม่ได้มีปัญหาแน่นอนว่ามีภาษาไทยนี้ก็ชาบูอยู่แล้วนะครับ ผมชอบอยู่แล้วนะ ส่วนที่ยังรู้สึกว่าติดๆสำหรับลุงแมว ซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ เอ่อ จริงๆก็เกี่ยวแหละ อาจจะเกี่ยวกับตัวเกมนิดนึงอ่ะ ก็คือ character ของนางเอกเนาะ เนื่องจากเรื่องเนี้ย เกมเนี้ยนะครับ มันเราเลือก character ไม่ได้ใช่ไหม มันน่าจะเป็นเรื่องของนางเอกนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็ต้องตามนางเอกไปเรื่อยๆนะ เรียกว่าตัวเอกแล้วกัน สมัยนี้เขาไม่เรียกนางเอกกันเนาะ ก็คือตัวเอกเนี่ยตามไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า เอ่อ มันจะต้องมีคำไม่สุภาพตลอดเวลานะ เราไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะ มันอาจจะสมเหตุสมผลก็ได้นะครับ ตอนที่เราได้รู้ background story อะ แต่ว่าเธอจะต้องสบถไปตลอด ลุงแมวก็งงกัน เอ๊ะ ทำไมจะต้องแบบสบถด้วยนะ มัน มันขนาดนั้นเลยเหรอ มันมีอะไรเหรอ อย่างเงี้ย อันนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะ ตอนหมายถึงว่ารู้สึกเหมือนกับมีคนพูดคำหยาบอยู่ตลอดเวลา แล้วก็รู้สึก อืม อืม แต่ก็อันนี้ก็คงไม่เกี่ยวเท่าไหร่นะ ก็อาจจะลองดูว่าพอเกมออกปุ๊บแล้วเนี่ย ความเป็นเสน่ห์นะ ความมีเสน่ห์ของตัวละครเอกเนี่ย มัน มันเป็นยังไงนะครับ ที่เป็น showcase มากๆของเกมนี้คือการเล่นบนจอย Play ห้า นะครับ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมถึงลังเลนะ เพราะว่า โอ้โห มาเต็มนะครับ การสั่น Haptic Feedback เนี่ย เนื่องจากมันใช้แบบ เอ่อ การ sprint เนาะ แบบพุ่งไปข้างหน้าเนาะ parkour ใช่ไหม parkour หรือปากัวภาษาไทยนะ พา พาคอ พาคอนะครับ ก็คือเหมือนวิ่งแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไร วิ่งผาดโผน กระโดดผาดโผนเนี่ยนะ มันมันมากเลยนะ มันแบบลื่นไหลและเท่าที่เข้าใจคือมันไม่มี fall damage นะครับ มันไปเรื่อยๆอะ แล้วตอนที่เราวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ย ตัวจอยมันสั่นแบบสุดขีดนะ ต้องลองมาจับถืออยู่ในมือเองนะครับ มันดีมาก รวมไปถึงการฟันต่างๆใดๆ โอ้โห เขาทำมาเพื่อ PlayStation ห้า ประมาณหนึ่งเลย ลุงแมวว่าเนื่องจากเขาเป็น Exclusive บนคอนโซลนะ ไม่แน่ใจว่าไอ้พวก เอ่อ เอฟเฟกต์พวกเนี้ยนะ พวกลูกเล่นบนจอยพวกเนี้ยจะสามารถใช้บน พี ซี ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าใช้ไม่ได้อะ รู้ไหมว่าเกมนี้เล่นบน พี ps5 เนี่ยสนุกมากเลย ประมาณนี้นะ ประมาณนี้คงอยู่ใน list แล้วแหละ ตอนนี้คงเหลือแค่ว่าจะเล่นเกมนี้เนี่ยบนเครื่องอะไรนะ พี ซี หรือว่า PlayStation ห้า แต่ว่าใจเนี่ยก็มาทาง PlayStation ห้า ประมาณหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมลองแล้วหรือยังนะครับ เกม เอ่อ Forspoken นะ ลองแล้วเดโมเป็นยังไงบ้าง แบ่งปันกันมาได้นะครับผม แล้วก็วันนี้วันที่ ยี่สิบหก แล้วนะ ใกล้จะปีใหม่เต็มที่นะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะ สำหรับท่านเนี่ยก็คงเป็นวันหยุดแล้วนะครับผม ขอให้มีความสุขในวันหยุดยาวนี้ทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไป สวัสดีครับ